โดนพี่เดียวที่มีคนมาชุบให้เมื่อกี้
นั่งตกปลาแล้วข้างหลังเขาก็ทำสงคราม
ลงลงลงล่างยาวเลยก็ได้
ก็ก็ไอตอนไอตอนที่เราตีกับสีฟ้ามันมีคนตีหินอยู่อะผม
เชี่ยตรงนี้ไม่มีสีขาวชิบหายแล้ว
เกียร์ห้านะ
อย่านะ
อ่าคือ
เฮ้ยพี่บ่วงโดน
พัน
โดนอีกแล้วพี่บวงโดนตี
น่าจะไม่รอด
โดนอีกแล้ว
ดาว
ไม่นะ
อดทนไว้พี่กัดฟันไว้
เป็นไรพี่บัว
กำลังตูดสู้พี่
ผมกำลังไปพี่
รอดแล้ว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 
โอเคโอเคพวกผมกำลังกลับไป
ไปช่วยพี่
ผมคิดว่าพี่บ่วงจะมีอีกหนึ่งรูเพิ่มไปแล้วนะครับ
เกือบโดนฉีกกระชากนั่นน่ะนั่นไอ้วงฟ้ากับวงส้มมันบวกกันอยู่อ่ะแม่งหัวกะโหลกขึ้นลืมเลย
ไปอยู่พี่ไปอยู่ไปอยู่
รวมรวม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลุยลุยลุยตูด
ลุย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 ไปหาจ่าก่อน
ไปไปเรียกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เข้าข้างหลังเดี๋ยวพี่เข้าข้างหลังให้
รวมรวมอยู่ตรงไหนอะปิงหน่อยดิ
โอ้โหยี่ออกมาไม่โผล่หน้าเลย
มามามาแทงมายัง
ลงลง
มาแล้ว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 
ให้พี่ตัวมีตัวตัวสองตัวหนึ่ง
ต้องต้องลงเลยต้องลงเลย
ผมฟาดออกมา
ได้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 
เข้าแล้วบอกเข้าแล้วบอกนะเดี๋ยวพี่จะเข้าข้างหลังให้
รับผมลงแล้ว
อ่า
แปดวิแปดวิแปดวิ
เฮ้ยมันมีคนพุ่งเข้ามา
ตามเข้ามามันนะครับ
ขวานที่หว่าไอ้นี่
ระวังตัวรอดระวังตัวรอดระวังตัวรอด
นะระวังนะ
เห็นผมไหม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 
เห็นเห็นเห็น
อ่าไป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 โลแล้ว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 
ออกไปผมฟาดออกไปเนี่ยเนี่ยวงใหญ่โดนโดนโดนมันเลย
เอาเอาเอาตัวนี้หมด
ฆ่ามันฆ่ามันกินเลือดมัน
หมดเอาหมด
ลุย
พี่เข้าพี่เข้าพี่เข้า
จับผมจับผมจับต่อผมจับต่อจับต่อผมจับต่อ
เจ็บเจ็บ
มันถอยแล้ว
ถอยแล้วไถเลย
เฮ้ยระวังระวัง
ระวังระวัง
ข้างหลังมาโดนซัดข้างหลังมาโดนซัดไล่เลยไล่เลย
ไปไปไป
โอเคโอเคโอเค
อย่าติดเขาอย่าติด
ไล่ข้างหลังได้พี่ใส่ข้างหลังไปเยอะแล้ว
รีบเดินออกมา
โดนซัดโดนซัดหน้าหลัง
ฆ่ามัน
ไป
วิ่งครับวิ่งครับขาไป
เลย
มันแตกแล้วมันแตกแล้วสีฟ้ามันแตกแล้ว แต่ระวังสีขาวด้านขวานะสีขาวด้านขวาตีบอมตีเล็กนะ
ตัดแล้วตัดแล้วจับเลยจับเลยจับเลย
วันนี้ผมเป็นส้มดูดวันนี้ผมเป็นส้มดูด
เกียร์เกียร์เกียร์
โอ้ยหมดเดียของอีกแล้ว
มีแต่เทีย
เชียตะกี้เข้าไปแบบหนึ่งต่อสามร้อย
ผมคิวพี่ไม่ทันเลยนะครับพี่
เฮ้ยนี่อะไรคนหลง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 
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้มาติดมาติด
จับมัน
มาติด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 จับ
ดูดูมันดูมันดู
อุ้ย
เนี่ยเล่นชงเนี้ยเล่นชงเนี้ยได้อยู่
เขาขึ้นข้างล่าง
จะเข้าข้างล่าง
เขาจะขึ้นอีกฝั่งป่ะ
อ่าถ้าถ้างั้นก็คือรอรอโชกสองโชกรอดักสองโชกได้
ดักดักมุมมุม
นี่นี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
มีพวกหนีทหารไปเอากล่องข้างบนแล้วก็แตกครับ
มีบางตัววิ่งขึ้นไปตรงปราสาทเรานะ
ลงมามันยังไม่ลง
มันเล่นจิมมี่แล้ว
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
หวดเพื่อนแล้วหวดเพื่อนแล้ว
อะไรผมอยู่บนไม้
โดนเพื่อนโดน
ลงลงลง
ลงลง
มาอยู่ด้วยกันก่อนมาอยู่ด้วยกันก่อนเตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมรับศึก
ผมรอยิงคนเดียวอยู่ผมรอ
เราต้องชนะนะถ้าเราถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้กลับบ้านถ้าเราแพ้ของที่เราดูดมามันก็ไม่เหลือนะ
เนี่ยเราเราเล่นชงเนี้ยเราเล่นชงเนี้ย
เราไม่ลง
เขาอ้อมขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ
อ่าฟังนะเราเล่นชงนี้นะสมมุติว่าเขาอ้อมขึ้นไปข้างบนเนี่ยเดี๋ยวให้แทงขึ้นไปซ้ายบนตรงนี้ซ้ายบนตรงนี้มันก็มี choke
ข้างบนครับฝั่งนู้น
เราเราเดินตามแทงก็พอเราเดินตามแทงก็พอ
ตายแล้วครับ
เดินตามแทงไม่ต้องสนใจคนอื่นไม่ต้องสนใจคนอื่นดูแค่ตี้ตัวเอง
อย่านำไกลครับอย่านำไกลครับอย่านำไกลนะ
ดูตี้ตัวเองที่ mark
มาแล้วครับ
มามามา
แทง
เห็นไหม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาเนียน
ระวังระวังระวัง
ระวังระวังระวังแทงมันเนียนแทงมันเนียนระวังดูข้างหน้าดูข้างหน้าดูข้างบนไว้
เห็นขวาไม่เห็นขวาไม่เห็นขวาไม่เห็นขวา
นี่เนี่ยเนี่ยเปิดครับเปิดครับเปิดครับเปิดเลย
เข้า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 
ถอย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 
ถอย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 ฆ่าฆ่าฆ่าได้กลุ่มหนึ่งถอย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 ก่อนได้กลุ่มหนึ่งแล้ว
ไหนให้แล้วถอย
ถอยรวมตัวถอยรวมตัวหลังหินหลังหินตรงนี้ถอยหลังหิน
คนดูดจะตายแล้วครับเนี่ย
ถอยก่อนถอยก่อนอย่าเพิ่งไปดูถอยก่อนรวมตัวรวมตัว
หลังเข้าครับหลังเข้า
ถอยมาฮิวถอยมาฮิวอ่ะเราฮิวเสร็จเรียบร้อยดูแทงดูแทงกลับไปดูแทงกลับไปดูแทง
บนเขาครับมันอยู่บนเขา
กลับไปดูแทงข้างหน้า
มันยึดไฮกราวหลังเราไปแล้วนะ
โอ้ยกระตุก
ไม่เป็นไรเราเราอยู่หลังแทงเราอยู่หลังแทงถ้ามันเปิดเดี๋ยวให้แทงสวนให้
ใช่เราค่อยๆฆ่ามันได้เรื่อยๆนะ
สามสอง
ด้านขวาด้านขวาแทงเข้าแล้วแทงเข้าแล้วตาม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 
แทงโลแทงโล
ถอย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 ตรงนี้แตกแล้วตรงนี้แตกแล้วถอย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 ก่อนตรงนี้แตกแล้วถอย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 
ถอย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 
ตรงนี้แตกแล้วถอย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 ไปด้านซ้ายถอยไปด้านซ้ายอย่าลงไปข้างล่างถอยไปด้านซ้ายถอยไปด้านซ้ายข้างล่างมันเป็น high ground ฮิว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 
เสี่ยวเสี่ยวเลิกกินข้าวก่อนคุณเสี่ยว
ผมเอาไฟผมจะเอาพ่อคุณมันมา
มันจะเข้านะมันจะเข้านะด้านขวามันจะเข้ากับด้านล่างนะด้านขวามันจะเข้า
ตัววิ่งบนตัววิ่งบน
เปิดครับรออีกใน
ติดนะครับเนี่ยมาตรงนี้ติดนะครับ
ผมพร้อมนะผมพร้อมนะ
ขึ้นไปบนขึ้นไปบน
เข้าเลย
ขึ้นไปบนแล้วตัวเปิด
ค่อยๆเก็บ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 
เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วด้านขวาเปิดแล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ข้างหลังเข้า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 
เข้าหลังเข้าหลังถอยถอยขึ้นบนขึ้นบนครับขึ้นบน
ถอยขึ้นบนถอยขึ้นบนถอยขึ้นบนลงตัวกัน
ออกกดมองไหนให้แล้วออกออกออก
บน
บน
ขึ้นบนขึ้นบนค่อยๆขึ้นบนค่อยๆขึ้นบนค่อยๆขึ้นบน
ไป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 ผมแทงให้
ค่อยๆขึ้นบนแต่ว่าเก็บเก็บโชกเอาไว้นะเก็บโชกเอาไว้
มันลบมันลบมันลบว่ามันลบมันลบ
มันลอย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเราสวนได้นะ ข้างล่างเราสวนได้นะ อยู่ตรงโชกอยู่ตรงโชกอย่าลงอย่าลงไปข้างล่างอย่าลงไปข้างล่าง ถ้าแทงจะสวนบอกข้างล่างเราสวนได้ถ้าแทงจะสวนบอก อย่าลงไปข้างล่าง อย่าลงไปข้างล่าง อย่าลงไปข้างล่าง
ตามมาตามมาตามมาเห็นไหม
อย่าแยกกู
อย่าลงไปข้างล่าง
จะลงข้างล่างก็ลงให้หมด อย่าแยกกู
อย่าแยกอย่าแยก
ผมลงมาข้างล่างผมลงมาข้างล่าง
เราแย่งกันเราแย่งกัน
เราอยู่มุมไม่สวยเราอยู่มุมไม่สวยมุมนี้ไม่สวย
หลบยังไง
หายแล้วอ่ะงั้นลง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 ก่อนลงก่อน
อย่าเพิ่งดูด
ไปดู
อย่าเพิ่งหิวของ
ถ้าดูดเราจะตายกันหมด
ได้แล้วนะ
วิ่งสายล่างวิ่งสายล่างวิ่งสายล่าง
ดูดครับ
healer healer mana ไม่พออย่าเพิ่งหิวของ
ผมดูอยู่ผมดูแทงอยู่ผมผมโฟกัสอยู่แค่คนเดียวนะครับผมไม่มีเวลาว่างไปโฟกัสอื่นจริง
มานาพอไหมมานาพอไหมมานาพอไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่มีคนเปิดแล้ว
มันจะใส่แล้วมันจะใส่แล้วมันจะใส่แล้ว
นี่ผมฟาดออกมาอีกกองนึงผมฟาดมาอีกกองนึง
สวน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 
แม่งล้มแม่งล้ม
ถอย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 
ตีอยู่ตีอยู่แตกแตกแตก
ถอยถอยถอยแตกแล้วถอยได้แล้วถอยได้แล้วถอยอย่าตามลึกอย่าตามลึกอย่าตามลึกถอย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 มาฮิวเพื่อนถอยมาฮิวเพื่อนอย่าตามลึก อย่าตามลึกอย่าตามลึกถอยมาซ้ายล่างถอยมาซ้ายล่าง
ลงล่างหน่อยลงล่างลงล่างหน่อยครับลง
อย่าตามลึกอย่าตามลึก
ค่อยถอยครับค่อยถอย
พอไหมพอไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
ไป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 
เฮ้ยมันเปิดมาครับ
มันรวบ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 
โอ้โห
ตายสามครับ
เราสูญเสียแล้วถอยเร็ว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมาฮิวมาฮิวถอยถอยแล้วรอเพื่อนฮิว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 
ถอยเลยอุ้ยม่วงมาอีกกลุ่มครับม่วงมาอีกกลุ่ม
ถอยยาวถอยยาวค่อยๆถอยค่อยๆถอย
มันโดนมันโดนสีดำอยู่
อ่าสีดำมันเล่นอยู่สีดำมันเล่นอยู่
รวมรวม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราถอยไปตรงโชกแม่น้ำเราถอยไปตรงโชกแม่น้ำด้านล่างแล้วรวมถอยไปตรงโชกแม่น้ำด้านล่างแล้วรวม
ม่วงโดนดำเล่นแล้วเอาม่วงเล่นดำแล้วมากกว่า
เนี่ยถอยถอยมาตรงโชกนี้ถอยมาตรงโชกนี้
เอายังไงครับ
โอเคครับกลับมารอ
เนี่ยโชกโชกตรงนี้เล่นได้โชกตรงนี้เล่นได้อย่าไปอย่าไปไกลอย่าไปไกล ดูแทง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 ตั้งด่านตรงนี้ดูแทงอย่าไปไกล ข้างหลังข้างหลังไกลเกินไปแล้วนะครับข้างหลังไกลเกินไปแล้วดูแทงหน่อย
ม่วงดำอยู่ม่วงดำอยู่
ข้างหลังมีดำอยู่เจ็ดแปดตัว
ขอขอห้าวิครับขอห้าวิขอห้าวิ
เขาเขาไปเอาสามให้เขาตีกันไปก่อน
ผมผมกลัว
วิ่งไปเช็คให้
รอรอครับรอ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 
ขึ้นมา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 ก่อนขึ้นมา
เฮ้ยดำเหมือนจะสู้กับม่วงได้นะน่ะ
มันสู้ได้นะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอายังไงเอายังไงเอายังไง
หลังทำดีแล้วเข้า
โอ้คำสั่งครับ
ไม่รู้ไม่รู้เซียวอยู่
ไปครับไปครับ
แทงเราอยู่นี่แทงเราอยู่นี่แทงเราอยู่นี่ตามปิงตามปิงตามปิง
ตามผมมาครับจ่า
วิ่งตามแทงวิ่งตามแทง วิ่งตามจุดฟ้าวิ่งตามจุดฟ้า
จ่าอยู่
ผมผมผมรอคิวผู้เสี่ยวนะครับผมรอคิวผู้เสี่ยวนะ
หินอย่า
ตามจุดฟ้า
หินกันอย่าเพิ่งติดหิน
ผมหมดตูดแล้วครับ
ขึ้นมาถึงขึ้นมาถึง
ขึ้นขึ้นมาถึงแล้วลงมา
เหลือแต่ตูดครับตอนนี้
ขึ้นมาแล้วลงมาขึ้นมาแล้วลงมา
ลงแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โห
วิ่งตามแทงวิ่งตามแทงวิ่งตามแทง
เอ้ยมีคนหลุดคนหลุดเอาคนหลุดคนหลุดคนหลุด
คนลุกครับคนลุกครับคนลุก
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
หิวหิว
รอรอข้างหลังก่อนครับรอข้างหลังก่อนครับ
ดูดแล้วจะตายนะบอกไว้ก่อน
ยังไม่ได้ดูดเลยครับ
ลึกนะเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ดมเฉย
แทงจะเข้าแทงจะเข้าแทงเข้าแล้วแทงเข้าแล้ว
ไปเราเราเราโดนลบโดนลบ
ผมล้างผมล้างให้ได้ผมล้างให้ได้ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
แทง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 
ถอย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 
วงไอ้ผมกดวงออกมาออกมา
โดนรวบโดนรวบ
โอ้
อ้า ผมแตก
ต้องถอยต้องถอยแล้วเนี่ยต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วต้องถอยต้องถอยยาวแล้ว
โดนเอ็กโคซัน
damage เราหายไปแล้ว damage เราหายไปแล้วอันนี้ต้องถอยแล้ว
แทงเราหายไปแล้วแทงกับ damage เราหาย
ผมโดนมัน burn แล้วครับจ่า
ผมว่าต้องขึ้นมาแล้วครับทุกคน
กูแตกแล้วครับจ่า
ขึ้นมากลับบ้านกันดีกว่า
ผมมากลับ
ตัวแตกสลายแล้วครับ
เราน้อย
ผมหามุม warp กลับบ้านแล้วครับจ่า
สีดำแม่ง
ถือว่า
สีดำแม่ง
เพราะว่าเกียร์มันเยอะไงเราก็ทำได้ดี
สีดำเกียร์เขาเยอะ
สีดำแม่งแข็งมาก
ถอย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 
ได้ เกตส่งมาถึงบ้านเลยครับ
หลังบ้านหลังบ้านเรามาหลังบ้านเรามาหลังบ้านเรามา